ขอเสียงให้ต้อนรับฟรีนสุโรชาเบกกี้รีเบคก้า Everyone, let's cheer it up for Freen and Becky! สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ ขอเสียงให้น้องๆหน่อยได้หรือเปล่าครับทุกคนครับ ผ่านไปเร็วมาก เมื่อกี้เพิ่งคุยกับแฟนๆตรงนี้บอกว่าเราเคยเจอครั้งหนึ่งตอนเปิดตัวทฤษฎีสีชมพู
อ่าใช่ค่ะ
ผ่านมาตอนนี้ โอ้โห แฟนๆ เพิ่มขึ้นเยอะมาก ดีใจกับน้องๆด้วยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยอยากจะให้น้องๆทักทายหน่อยทั้งในไลฟ์นะครับ ทาง Welcome ทาง Facebook แล้วก็ทางหวยปอรวมถึงทุกคนที่อยู่กับเราณที่นี้ Central World ครับเรียนเชิญเลยครับ
ได้สวัสดีค่ะฟรีนนะคะ Hello Hi Hi ที่ไหนเอ่ยใช่ไหมคะ
กล้องกล้องที่ขึ้นสีแดงเลย
อ่าโอเค Hello 大家好我是ฟรีนค่ะ
เบกกี้ครับ
สวัสดีค่ะเบกกี้นะคะ เอ่อ大家好，我是เบกกี้นะคะ Uh, also, oop, hello international fans.
เมื่อกี้
Uh, hope you enjoy today and I hope you enjoy the pilot as well.
Did you guys enjoy the pilot? ทุกคน happy มากแล้วต้องต้องยอมรับว่าเมื่อกี้พอดูเชื่อว่าหลายคนรู้สึกเหมือนกันคือ ดูแล้วขนลุกมากๆ เป็นปะแบบตื่นเต้นมากนี่คือแบบเอา multiverse แล้วก็เอาอวกาศ แล้วก็ใต้ท้องทะเลมารวมกัน เดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะ
แต่ว่าก่อนอื่นเลยต้องมาคุยกันถึงเรื่องว่าความรู้สึกของเราดีกว่าหลังจากที่ได้มาร่วมเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ
ตื่นเต้นเนาะตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในเอ่อภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะก็ดีใจดีใจมากๆค่ะที่เราได้โชว์ศักยภาพอีกครั้งหนึ่งก็ค่อนข้างที่จะห่างไกล
เป็นค่ะ ใช่
<laughs> ห่างไกลจากตัวเราเลยแล้วก็
<laughs> Yeah.
มีทั้งหลายๆช่วงอายุที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ
เพราะเป็น multiverse ด้วย
ใช
ใช่่
ค่ะ
อ๋อฉะนั้นเรา
แฟนตาซีจ๋าเลย
ใช
ใช่
่
เราก็ต้องเล่นในหลาย ๆ ไทม์ไลน์ด้วย
ใช่ค่ะ
ว้าว ไม่ธรรมดานะครับ เห็นว่าฟรีนก็เล่นเป็นนักบินอวกาศ
ใช่ <laughs> เป็นนักบินอวกาศเลยค่ะก็เขาจะมีความฝันเกี่ยวกับดวงดาวท้องฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ฝันเขาก็เป็นจริงด้วยค่ะใช่
โอเค แล้วฝั่งของเบกกี้ล่ะครับ
ของเบกกี้เป็นเอ่อคน คนที่มีฝันเป็นนักดำ
ดำน้ำเหรอ
โอลิมปิก freedive ค่ะ
อ๋อ freedive
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเพราะฉะนั้นทั้งสองคนก็ต้องมีการเตรียมตัวเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาคุยกันแล้วกันนะครับ ถึงบรรยากาศการถ่ายทำและถ่าย
ได้
pilot เป็นอย่างไรกันบ้างแต่ว่ามีหนึ่งคำถามที่แฟนๆถามเข้ามาแล้วก็แบบมีการเขียนเอาไว้ในนี้ด้วยบอกว่าพอเรามาเล่นเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับ
ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
multiverse เพราะฉะนั้นเราจะเห็นไทม์ไลน์ที่มันแตกต่างกันออกไปบางทีเราก็ยอมมองย้อนกลับมาแล้วก็มองไปในอนาคตความรัก พอเราได้มาเล่นในเรื่องนี้เนี่ยพอเราได้อ่านบทแล้วเนี่ยมันเปลี่ยนไปยังไงบ้างไหมครับ
โอ้หนูว่ามัน infinity unlimit สุดๆค่ะ คือไม่ว่าจะความรักมันจะเกิดในรูปแบบไหน หรือว่าช่วงอายุไหนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันคือความรักที่สวยงามแล้วก็มัน unlimit จริงๆค่ะ ใช่
เบกกี้อะไรครับ
ส่วนหนูก็คือการรักตัวเองรักตัวเองมากๆค่ะแล้วก็เคารพเอ่อคนที่เรารักด้วยค่ะจะได้แบบเออรักกันค่ะใช่
มีใครรักคู่นี้บ้างไหมครับ ใครรักบ้างไหมครับ <laughs> เยอะมากๆนะครับ เอาล่ะ นี่คือเรื่องราวคร่าวๆของ Uranus สองสามสองสี่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันดีกว่านะครับ ถึงคอนเซ็ปต์แล้วก็เบื้องลึกเบื้องหลังว่ามีอะไรอย่างไรกันบ้างนะครับแล้วตอนนี้ครับ เรียนเชิญอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ กลับมาอยู่กับโบทีอีกรอบนึงนะครับ ขอเรียนเชิญคุณบอสนะครับ ซี อี โอ Well Curve นะครับและคุณเจมส์ธนดล ซี ซี โอ แล้วก็ Director ขอเสียงปรบมืออีกรอบหนึ่งนะครับ เอาเรียนเชิญพี่บอสพี่เจมส์อีกรอบหนึ่งนะฮะ เชิญเลยครับ ระหว่างนี้นะครับผมขอย้ำแฮชแท็กอีกรอบหนึ่งนะครับ Uranus สองสามสองสี่ X Freen Becky นะครับอ่ะเรียนเชิญทั้งสี่คนนะครับ เอาล่ะ พี่เจมส์หายตื่นเต้นยังฮะ
โอเคครับ
โอเคแล้วนะ
ได้อยู่ หลายคนแล้วมีคนช่วยแล้ว
เราไม่เกรงมากแล้วนะครับ เอาล่ะเรามาคุยเจาะลึกกันดีกว่า เมื่อกี้ได้คุยกันไปแล้วว่าทำไมถึงต้องเป็นฟรีนแล้วก็เบกกี้พี่บอสบอกว่าพอพออ่ะพี่เจมบอกว่าพอได้ร่วมงานกันแล้วเนี่ยพอทำ post production แล้วก็เห็นเสน่ห์ในตัวน้อง
ใช่ครับใช่
แล้วพอได้มาถ่ายทำจริงๆไปแล้ว pilot ที่ถ่ายทำไปเมื่อสักครู่นี้ เป็นยังไงบ้างได้ได้ร่วมงานจริงๆแล้วแบบนี้
เรารู้สึกว่า ยูเรนัสนะครับมันมันเป็นโปรเจกต์ที่ยากนะก็เอาโปรเจกต์นี้ไปคุยไปคุยกับทาง Idol Fac คุยกับทางพี่เชนคุยกับฟรีนแล้วก็เบกกี้ว่าพี่อยากทำโปรเจกต์นี้มันเป็นหนัง อวกาศและใต้ทะเลแต่ว่า หนูต้อง ต้องเวิร์กช็อปกันเยอะมาก เพราะว่า เราต้องลงไปใต้ทะเลจริงๆเบกกี้ต้องลงไปจริงๆพาคนดูลงไปจริงๆและฟรีนก็ต้องขึ้นไป บนอวกาศคือมันกลับข้างกันอย่างนี้ แต่ว่าพอเราเล่าให้ฟังตอนแรกเรากลัวว่าน้องจะน้องจะเล่นงานให้เราไหม แต่ พอเราเล่าน้องกลับตื่นเต้นเราก็อยากเล่น จนวันที่เราไปเวิร์กช็อปนะครับเวิร์กช็อปครั้งแรก เราได้ fitting เรามีเวลา การทำ pilot น้อยมากนะครับเราเราเตรียมงานอยู่ประมาณ อาทิตย์สองอาทิตย์ แล้วก็ถ่ายทำแค่สองวันกับสิ่งที่ทุกคนได้เห็น แล้วก็งาน post production ต่างๆ ที่ทุกคนได้เห็นคือทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างเร็วมาก เราก็ต้องขอบคุณทีมงาน Well Curve ทุกคนนะครับ ทุก department ที่แบบทุ่มทุนทุ่มเทกันทุกคนนะครับ เพื่อให้โปรเจกต์นี้พร้อมถึงน้องสองคนที่ ทุ่มเทมากๆอ่ะเดี๋ยวต้องให้น้องสองคนเล่าให้ฟังว่าเจออะไรบ้างกับพี่เจมส์นะครับในวันที่ถ่ายทำ
อยากรู้เหมือนกันว่าตอนตอนที่พี่บอสพี่เจมส์เขาไปชวนเรามา เรา รู้สึกยังไงบ้างเพราะมันเป็นโปรเจกต์ที่แบบโหมันมันว้าวมากๆอ่ะ
มันว้าวจริงค่ะ ตอนแรกแบบ จะเล่นได้เหรอคะ <laughs> หนูจะทำได้เหรอคะ คือตอนแรกที่ที่ที่รู้ว่าจะต้องแบบเล่นทั้งเด็ก ทั้งวัยกลางคนวัยแบบที่มัน พลิกทุกอย่าง ออกไปหมดเลยค่ะ แบบว่า โอ้โห ยากยากมากค่ะ แล้วก็ยิ่งเป็นเอ่ออาชีพที่ไกลตัวมากแบบเราต้องมานั่งจำว่าโลกห่างกับยูเรนัสเท่าไหร่ กี่กิโลเมตรอะไรเงี้ยคือ
ยังจำได้ไหมครับตอนนี้
สองพันเจ็ดร้อยเก้าหมื่นห้าพัน
เกือบแล้วพี่เกือบเกือบจะครบแล้ว
ยากมากยากมากค่ะ
ครับ
แล้วก็ดีใจดีใจที่ที่เราได้ถ่ายทำไพลอตด้วยกันใช่ค่ะ
เบกกี้เลยครับ
ต้องเป็น
มันก็คงเป็นเรื่องอายุเหมือนกันค่ะ จริงๆในเรื่องจะประมาณ สามสิบอ่ะถ้าเห็นช็อตที่เปิดอันแรกเลยคือสามสิบ ใช่ก็คุยกันว่าเออจะปรับลุคให้สามสิบยังไงดี ก็จะต้องนิ่งขึ้น นิ่งขึ้นมากๆ แล้วก็แบบ ใช่จะมีแบบ character ที่ อยู่ที่สายตาจะมีความความเศร้าเยอะมากๆค่ะ ก็ต้องถ่ายทอดให้ออกมาได้ค่ะ
นะครับอันนี้คือเรื่องราวของบทบาทที่ได้รับนะครับพูดถึงคอนเซ็ปต์ของโปรเจกต์นี้กันแล้วกันครับพี่เจมส์ครับเป็นยังไงบ้าง
อ่าก็คือหนัง เรา โรแมนติกนะครับโรแมนติกแฟนตาซีนะครับแล้วก็มีความเป็น coming of age อยู่ในนี้ด้วย ก็เล่าเรื่องตั้งแต่ เริ่มต้นตั้งแต่อดีตในปีสี่ห้า แล้วก็สลับไปมา หลายโลกมา ครับผม การบ้านก็จะอยู่ที่น้องสองคนละว่า ใน character ในทุกๆทุกๆโลกคู่ขนานเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปหมดเลย
อ๋อ
และมันต้องไม่เหมือนกันในการเล่น
เฮ้ยนี่มันคือแบบ multiverse แบบจริงๆเลยอ่ะ ทำไมถึงมีไอเดียของของ multiverse ขึ้นมาหรือว่าพี่เจมส์มีโลกหลายใบไหมครับ
อ๋อไม่ไม่ไม่
อ๋อ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับ
ครับ ยังไงฮะ
ก็รู้สึก อยากเห็นเริ่มต้นจากความอยากเห็นหนังไทย ในรูปแบบนี้บ้าง คือเราดูแต่หนัง ของฮอลลีวูด
อืม
แต่ทำไมเกาหลีก็ทำแล้วแต่ทำไมของเรายังไม่ได้ทำกันสักทีก็เลยรู้สึกว่า อยากอยากเห็นที่เป็นของไทยนะครับ แล้วก็พอมันมีโอกาสได้ทำก็เลยพยายามใส่ทุกอย่างที่อยากอยากมีอยากเห็น
ครับ
<laughs> ครับผม
เราได้เห็นใน pilot ไปแล้วใส่ทุกอย่างจริงๆ character ก็อย่างที่พี่เจมส์บอกไปว่าก็ต้องเปลี่ยนเยอะมาก เราวาง character ของน้องๆใน
ใช่ครับ
multiverse ต่างๆเอาไว้ยังไงบ้างเราเราเราสามารถพูดได้ไหมครับ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอดีกว่าครับ
เหรอ
มันมันเยอะมากมัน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 มีหลายหลายคู่ขนานครับครับ
จริงเหรอ แล้วฟรีนกับเบกกี้ล่ะครับ พอพี่เขาบอกว่าตอนแรกก็คิดว่าอ๋อเล่นเป็น character เดียวแค่โตขึ้น แต่พอมันต้องอ่ะมีหลาย character ในตัวเดียวด้วยเป็นยังไงบ้าง
น่าตื่นเต้น ดูเป็น challenge ดีค่ะ ใช่
วันวันนั้นจำได้ใช่ไหม
วัน
หลายเทคมาก
ตอนตอนไหนเป็นเป็นเป็นซีนไหนครับพี่เจมส์
ตอนที่เขาต้องอายุสามสิบกว่าเบกกี้โดนไปเป็นสิบเทคป่ะ
อูยากยากว่าเราแค่ยี่สิบเอง แต่เราต้องไปเล่นเป็นสามสิบให้คนดูเชื่อว่าอันนี้สามสิบใช่
ปกติเราก็จะแบบมีความสนุกสนานยัง
อย่าสดใส
ยังมีความเป็นเด็กอยู่
ใช่ค่ะ
แล้วพอไปเล่นเป็นสามสิบกว่าๆแบบนี้ทำการบ้านยังไงบ้างครับ
อืมหนูก็พยายามเข้าใจ character ให้มากที่สุด แล้วก็สิ่งแรกเลยนะคะ อยู่นิ่งๆ
ยากไหมฟรีนที่ที่เบกกี้เขาต้องอยู่นิ่ง
หนูว่ายากค่ะเพราะว่าน้องอ่ะปกติจะเป็นคนที่ซนๆหน่อยแบบว่าแบบเขาเขาจะมี energy ตลอดเวลาแล้วพอเหมือนที่เราเวิร์กช็อปกันคุยกันนะคะพอยิ่งอายุมันเพิ่มขึ้นความนิ่งของเอ่อสายตาของตัวละครเองมันจะเยอะขึ้นมากๆก็เข้าใจว่ามันยากจริงๆใช่มันมันมันจะมีความยากของของแต่ละตัวละครเป็นเป็นซีนซีนไปด้วยค่ะใช่
ๆครับ แล้วการที่จะเป็น freediver หรือว่านักกีฬา freedive เนี่ย เราเคยดำน้ำอยู่แล้วไหมครับ
จริงๆไม่เคยดำน้ำแต่เป็นความฝันที่จะได้ว่ายน้ำกับฉลาม
ว้าว
ใช่แต่ในใน part นี้ก็จะได้เป็นเอ่อมีความฝันที่เป็น Olympic Freediver ก็คือเราจะต้องไปดำน้ำในทะเลถ่ายในทะเลจริงๆก็น่าจะเป็น challenge กับตัวเองมากๆเหมือนกัน
ซึ่งคำว่า free dive เนี่ยคือว่าดำลงไปโดยที่ไม่มีอุปกรณ์อะไรเลย
ใช่ไม่ไม่มีเลยค่ะ
สุดยอดมากปกติได้แบบห้าเมตรสิบเมตรนี่คือแบบ โอ้เหนื่อยแล้ว
ไปลุย
<laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าเบกกี้จะลงไปได้ขนาดไหนเดี๋ยวก็ติดตามด้วย
ใช
นะครั่บ ในการไป
ค่ะ
free dive ครั้งนี้ ลงดิ่งใต้ทะเลไปละฟรีนครับเราขึ้นไปข้างบน
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างความมัน
โอ
เชื่อว่า
้
มันมีความฝันของเด็กๆบ้างแหละว่าเราอยากจะเป็น astronaut นักบินอวกาศ
มันค่อนข้างห่างไกลชีวิตปีนไปเยอะมากเลย
ตอนเด็กๆเคยฝันอยากเป็นอะไรบ้างไหมครับ
ตอนแรกหนูจะฝันแค่เป็นหมอเป็นพยาบาลอะไรเงี้ยค่ะแต่ไม่เคยฝันว่าชีวิตหนึ่งจะต้องไปขึ้นยานอวกาศอะไรเงี้ยแต่แต่แต่เป็นคนที่ชอบดวงดาวชอบท้องฟ้าอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแต่พอเอ่ออย่างในไพลอตอย่างเงี้ยก็ได้เห็นหนูขึ้นอวกาศขึ้นยานไปละ
นี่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  อ่า
ใช่ก็คือเราไปขึ้นสลิงกันแทนค่ะ
อ๋อ
ใช่เป็นครั้งแรกในการที่ใช้สลิงแล้วก็อยู่ในนั้น ทั้งวัน <laughs> ใช่มันแบบ
น่ารักมากเลยอ่ะ
มันมันมันตื่นเต้นมากมันเหมือนเราเราเราได้ลอยได้จริงๆแล้วก็ได้ปล่อยปล่อยร่างกายไปกับ ตามสิ่งที่ที่โดนยึดอะค่ะแล้วก็ ซี จี เก่งมากๆในการตัดสายสลิงสายอะไรหนูจะต้องเป็นคนแบบว่าลอยเข้าไปเอื้อมเอากล้องเอาอะไรต้องทำให้รู้สึกว่าเราไม่มีน้ำหนักในนั้นเลยเพราะว่าในอวกาศมันจะไม่มีแรงโน้มถ่วงใช่ไหมคะก็ค่อนข้างยากมากๆเพราะว่าบางทีเราจะเผลอแบบเผลอเอามือแบบ
อ่า
มีน้ำหนักในการที่แบบจริงๆมันต้องแบบปล่อยให้ไหลไปเลยแบบใช่ก็ค่อนข้างยากมากๆค่ะ
น่าสนุกมากเลยนะ
โอ้
อันนี้ไปถ่ายทำกันที่ไหนอ่ะ
ในสตูดิโอจริงๆเราอะมีเวลาถ่ายทำสองวัน
วิ่ง
ครับ
ซีนที่เห็นข้างนอกทั้งหมดอะเราถ่ายแค่หนึ่งวัน
อืม
แล้วก็ให้ฟรีนอะลอยอยู่หนึ่งวัน
ลอยอย่างเงี้ยทั้งวัน
ลอยเนี่ยทั้งวันตั้งแต่เช้าถึงค่ำอะฟรีนลอย
เพราะฉะนั้นเบกกี้ถ่ายวันเดียว
ถ่ายสองคนอะหนึ่งวันแล้วก็
ที่เหลือ
สองคนหนึ่งวัน
พาฟรีนมาลอยอีกหนึ่งวัน
ปีนคนเดียว
ใช่ครับ
เห็นว่ามีที่ปรึกษาในเรื่องของการขึ้นอวกาศด้วยใช่ไหมครับพี่เจมส์
ใช่ครับ เราโชคดีที่เราได้เราได้จิสด้าสถาบันอวกาศของไทยนะครับมาช่วยเป็นที่ปรึกษาทั้งในเรื่องของอวกาศแล้วก็เรื่องของ สายในอวกาศจากยานอวกาศที่เราต้องหาเราต้อง set up ขึ้นมาครับ
สุดยอดมากเดี๋ยวก็รอดูว่าพอปล่อยมาแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับแอบถามฟรีนหน่อย เมื่อกี้แอบเห็นละตอนตอนที่เรายืนอยู่หน้าร้านขายของชำ
อือหือ
ร้อนไหมครับ
โอ้ สุดๆค่ะ
เพราะว่านอกจากใส่ชุดอวกาศแล้วใส่เสื้อคอเต่าข้างในอีก
อ่าใช่เพราะว่ามันชุดมันค่อนข้างที่จะหนาแล้วก็ มันจะต้อง save ทั้งเอ่อร่างกายแล้วก็ ชุดก็ค่อนข้าง หนามากแล้วก็เอ่อเยมัสเมโลข้างหลังก็ค่อนข้าง <laughs> หนักมากเหมือนกันใช่ค่ะแต่ก็สู้สู้สู้แล้วก็นอกนอกจากจะต้องอยู่ในชุดแล้วก็ต้องทำอารมณ์ด้วยก็ control หลายอย่างเลยแล้วก็หัวที่ครอบค่อนข้างหนักเลยค่ะ
น้ำตาก็จะไหลง่ายหน่อยเนาะซีนนี้เพราะมันร้อนแล้วแบบพี่หนุ่มไม่ไหวแล้ว เออแต่นี่เพิ่งถ่ายทำกันไปวันสองวันแต่ว่าหลังจากที่หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะไปถ่ายตัวเต็มกันก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวคงต้องมาคุยกันหลังจากนั้นทีหนึ่งว่าพอได้เข้ากับ character ต่างๆแล้วเป็นอย่างไรกันบ้าง
ครับผม
นะฮะเอาเรามาคุยกันถึงเรื่องซีนต่างๆนะครับเมื่อกี้เห็นพูดกันไปแล้วหนึ่งซีนคือซีนที่อยู่บนสลิง
ใช่ค่ะ
เห็นว่าจะมีอยู่สามสี่ซีนที่ชอบชอบกันใช่ไหมครับ เมื่อกี้ซีนแรก
ใช
เป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังสักรอบหนึ่ง
่ โอ้เป็นซีนตอนแรกอะหนูเห็นใน breakdown ใช่ไหมคะพี่บอสที่แบบว่ามีแค่ไม่กี่ซีนน้องฟรีนหนูขึ้นสลิงสามซีนค่ะแบบหนูก็เย้ดีใจจังสรุปคือทั้งวันหนูขึ้นอยู่ทั้งวัน
พี่บอสไปหลอกน้องเหรอครับพี่บอส
มันมีสามซีน ซีน
มีสามซีนค่ะ
สามซีนจริง ๆ ที่เห็นครับ แต่ว่าแต่ละซีนน่ะด้วย mechanic ความเป็น หนังอวกาศอะมันยากนะครับ ซึ่งผมว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นหนังอวกาศเรื่องแรกของประเทศไทย แล้วสิ่งที่น้องต้องขึ้นอ่ะ มัน มันต้องอยู่ข้างบนนะนะครับ สลิงต้องยึดต้องเจาะชุดนะ
เจาะชุดใช่
ค่อยๆลอย ต้องซ้อมอะไรเงี้ยครับ ทีมสลิงต้องดึงต้องทำงานเป็น mechanic แล้วทีม ซี จี ต้องเอาคอมไปตั้ง แล้วก็ map ตอนนั้นเลยว่าอ่ะสิ่งที่ถ่ายเนี่ยมันออกมาเป็นยังไง เราดูกันแบบ real time นะตอนนั้น เราทำ ซี จี กันหน้างานเลย
ก็ออกมาเนียนมากนะ
ใช่ใช่ครับ
feeling การที่เราไป ลอยอยู่ข้างบนเป็นยังไงบ้างอะ
มันต้องใช้ image เยอะมากค่ะว่า เออเราจะลอยไปทำอะไรแล้วเราลอยอยู่ที่ไหน วงกลมนี้คืออะไรเราจะมองเห็นอะไรแล้วข้างๆเราคืออะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วทุกอย่างมันไร้ไร้แรงโน้มถ่วงหมดเลยมันต้อง จินตนาการค่อนข้างเยอะค่ะ
ครับซึ่งในซีนนี้เราเห็นไปใน pilot ตอนที่เรามองไปข้างนอกเราเราจินตนาการเป็นอะไรอะคือคือเห็นหน้าเขาเหรอหรือว่าไง
เราต้องเห็น ใช่เราต้องเห็นหน้าเอ่อแคทแล้วก็เป็นเห็นดาวที่เรากำลังจะไปถึงตรงนั้นให้ได้แล้วซึ่งดาวยูเรนัสที่เรามีความฝันว่าเราจะไปเนี่ยคือมันไกลมากๆที่สุดในระบบสุริยะจักรวาลใช่ค่ะซึ่งมันแทบจะ
อ่า ครับ
impossible เลยแต่ว่าลินทำได้ อืม
ยอดนะครับนี่เราเป็นช็อตแรกที่ค่อนข้างจะแค่เริ่มมาก็ยากแล้วอะ ของเบกกี้เราเรารู้สึกว่าของเราง่ายไปเลยไหม
โอ้ไม่ไม่ไม่ง่าย
ไม่ง่าย
จริงเหรอเพราะเราก็ต้องเล่นโตกว่าวัยด้วย
เลยค่ะใช่ ใช่จริงๆวันนั้นหนูถ่ายถ่ายคนแรกเลยใช่แล้วก็ก็จะมีหลายๆซีนหลายๆอารมณ์แต่อารมณ์ที่น่าจะอยากพูดถึงสุดก็น่าจะเป็นทะเลใช่ มันจะมีการ <laughs> ลงไปร้องไห้กับน้ำเลย
คือช็อตนี้ป่ะครับ
จริง ใช่ใช่ช็อตนี้เลยค่ะคือ ตอนแรกหนูก็กังวลนะเอ๊ะจะเล่นเล่นได้หรือเปล่าจะยังเออโอ้อุ๊ย <laughs> มันเจ็บปวดเหลือเกินสิ่งนี้ใช่ แล้วคือหนูก็โอเคปล่อยเลยอยู่กับบรรยากาศในนะตอนนั้นคิดถึงเหตุการณ์ตอนนั้นแล้วก็มันโอ้มันเจ็บมันเจ็บหัวใจมากมันร้องไห้มันสิบนาทีอะแล้วก็พี่เจมส์บอกลงไปกับน้ำ <laughs> หนูก็ เราก็ลงไปจริงใช่ก็รู้สึกว่าสิ่งนี้แบบ เล่นสุดมากๆค่ะ
พี่เจมส์ครับ ตอนนั้นพี่เจมส์คิดอะไรอยู่ครับ
เห็นน้องอารมณ์กำลังได้นะ ตอน brief ก็คือให้ยืนอะไรแต่ รู้สึกว่ามันต้องนั่งลง แต่ที่น่ากลัวคือทีม costume ครับเพราะชุดนั้นเกือบสองแสน
ฮะ
<laughs> ใช่
จริงเหรอ
ใช่ครับ
ชุดสีดำเนี่ยนะ
ใช่ครับ
โอ้ my god อ่าเบกกี้วันนั้นรู้ไหมฮะ
ไม่ไม่รู้ค่ะไม่รู้ค่ะ
อ่าถ้าเกิดรู้หนูก็คงบอกว่าหนูไม่ลงดีกว่าครับพี่
หนูยืนดีกว่า
อ๋อ โอ้โหสุดยอดมากนะครับ
ใช่ใช่
ไม่ธรรมดานะฮะแต่ว่านอกจากนี้จะมีซีนที่ บอกว่าต้องต้องพูดถึงดาวยูเรนัสใช่ไหมที่บอกว่าระยะห่างของยูเรนัสเมื่อกี้ที่ฟรีนพู่ดไป
ใช ค่ะ
ซึ่งวันนี้ทีมงานเขาไม่รู้ว่าเขาอยากแกล้งฟรีนหรือเปล่าหรืออะไรไงเขาเขาใส่มาบอกว่าอยากจะให้ฟรีนลองเล่นซีนนี้ดูหน่อย ซีนที่พูดถึงระยะห่างของยูเรนัสแล้วก็ให้เบกกี้เป็นคนที่
อ๋อ
นั่งขำอยู่ข้างๆว่าพี่ฟรีนจะทำได้หรือเปล่า
ใช่ใช่คือลุ้นลุ้นกัน
หนูอยากหนูอยากพูดว่าหนูอยากพูดว่าที่นั่งอ่านบท pilot ทั้งหมดอะค่ะหนูไม่กังวลบทไหนเลยเท่า สองพันเจ็ดร้อยเก้าแสนห้าหมื่นกิโลเมตรอันนี้
ยาวยาว
หนูนั่งท่องทั้งวันที่ถ่ายแล้วแบบ ถูกไหมอะ ถูกปะคะอันเนี้ย <laughs> กิโลเมตรอันเนี้ย
แล้วเมื่อกี้ถูกไหม
ไม่รู้ค่ะ <laughs> มันยากมันยากจริงๆแล้วมันต้องต้องเป็นศัพท์ที่แบบต้องเป๊ะเป็นวิชาการเป๊ะๆเลยเพราะว่าเขาจะต้อง ซีเรียสกับการจำอะไรแบบเนี้ยค่อนข้างเยอะใช่
ครับ
สองพันเจ็ด แสนห้าหมื่นเก้าพันเอ๊ะไม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่คือที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลที่บอกว่ามันยาก เราจะให้ฟรีนลองทำดูนะครับ หันไปมองหน้าเบกกี้ แล้วก็เล่นซีนนี้ให้เราดูหน่อยไอ้ตัวเลขเมื่อสักครู่นี้ ทุกคนลองลองเช็คกันดูว่าถูกหรือเปล่า เปิด Google กันได้นะครับตอนนี้
ทำไมถึงชอบดาวยูเรนัส
เพราะว่าเพราะว่า เออ อยากรู้ป่ะ ว่าดาวเออโลกเออเออโลกกับดาวยูเรนัสอะห่างกันตั้งสองพันเจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพันกิโลเมตร ถูกไหมนะไม่รู้
สองพันเจ็ดแสน
น่าจะ
แสน
ต้องสองล้านเจ็ดแสนป่ะ
มันสองพัน
พี่บอส
พี่เจมส์พี่เจมส์เป็นคน
สองพัน
พี่เจมส์
เขียนบท ก็พี่เจมส์เป็นคนเขียนบทครับ
พี่เจมันสองพันเจ็ด
ขอเปิดดูอีกทีได้ไหมครับ
นี่เรายังจำไม่ได้เลยไปให้น้องจำอะไรขนาดนี้
นั่นแหละ
จริงๆพูดก็ได้แค่ว่าสองล้านเจ็ดแสนกว่ากิโลเมตรก็ได้พี่เจมส์
ก็ตอนมันเขียนมันมันมีใน
สองล้าน
Google ไงฮะ พี่ก็แค่พิมพ์เข้าไป ที่เหลือก็หน้าที่เขาละ
ได้ยินว่าได้ยินว่าฟรีนเขียนแล้วก็แปะ Post-it เต็มห้องก่อนวันถ่าย
ใช่ วันที่คือคือหนูอะจะเป็นคนที่ทำการบ้านกับบทค่อนข้างเยอะมากแล้วบทที่เป็นคำพูดอะไรเงี้ยก็แค่ทำความเข้าใจแต่อันเนี้ยคือมันต้องจำอ่ะมันต้องจำจริงๆแล้วหนูจำไม่ได้หนูก็ต้องเขียน Post-it แปะรอบห้องสมมติว่าวันนี้เดินไปที่ตู้เย็นก็จะอ่านวันนี้วันนี้เดินอาบน้ำก็จะเห็นแล้วก็จะสองพันเจ็ดแสนโอเคถ่ายเดินไปตรงนี้ก็จะเห็นอีก Post-it
กี่เทคครับทั้งหมด
เต็มห้อง โอ้เรา ถ้ากี่ take คะ
take
หลาย take เหมือนกัน
หลาย take อยู่ฮะ
ใช่หลาย take หลาย take ค่ะ
ก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะครับ
ผ่านมาได้
ก็น่าจะเป็นเรื่องราวคร่าวๆแหละประมาณนี้นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกกันไปตั้งแต่ตอนต้นแล้วนะครับว่าพี่บอสจะมาเล่าให้ฟังว่าถ้าเกิดแฟนๆหรือว่า
ครับผม
inter fan ก็ตามนะครับอยากจะมาอยู่ใกล้ชิดน้องๆมากยิ่งขึ้นพี่บอสมีมีอะไรช่องทางไหนให้แบบทุกคนได้มาใกล้ชิดน้องๆบ้างครับ
โอเคครับ เราก็จะมีเว็บ Uranus สองสามสองสี่นะครับ เป็น fandom community นะครับ ที่เราคุยกับฟรีนกับเบกกี้ว่า เฮ้ย เราอยาก เราอยากให้แฟนคลับอะได้มาติดตามโปรเจกต์นี้ ใกล้ชิดเราใกล้ชิดน้องไปด้วยกันนะครับ
อ๋องั้นก็แปลว่าโปรเจกต์นี้คือตั้งแต่หลังจากนี้ปุ๊บตั้งแต่เริ่มถ่ายทำปุ๊บเนี่ยจะเห็นภาพเบื้องหลังต่างๆ
ใช่
แบบ Exclusive อย่างนี้เหรอฮะ
ตั้งแต่วันนี้เลยครับ ตั้งแต่วันนี้ทุกคนจะได้เห็นเว็บ
ว้าว
Uranus สองสามสองสี่นะครับ ซึ่ง ในตัวเว็บเนี่ยเราก็จะคุยกับน้องนะครับ ว่าแบบแต่ละเดือนเราอยากทำอะไร เราลงไปถ่าย เรามีอะไรอยากมาแอบ spoil ให้กับแฟนคลับทั้งโลกได้ดูนะครับ ว่ามี product อะไรต่างๆ ที่น้องอยากทำที่น้องอยาก คิดอยากเล่นในนั้นนะครับ ก็จะให้ เรามาร่วมกันทำในนั้นครับ
แล้วถ้าเกิดเมื่อกี้เราพูดไปตอนแรกว่าให้ลองเข้าไปดูตั้งแต่ตอนนี้แล้ว
ใช่ครับ
แล้วสมัครได้แล้วไหมครับวันนี้
วันนี้สมัครได้แล้วนะครับ เรามี Membership สมัครได้แล้วนะครับ ซึ่งตรงเนี้ย เราก็จะมีแบบ Product Merchandise ขายรายได้ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ เราก็จะแบบ เอารายได้เนี่ย ไปทำกิจกรรม ซี เอส อาร์ ช่วยเรื่อง ทะเลนะครับ เพราะว่าด้วยความที่โปรเจกต์เนี้ยเราตั้งใจที่จะถ่ายที่ทะเล นะครับ ที่พังงา เรารู้สึกว่า ทะเลไทยมันสวยนะครับ เราอยากให้คนทั้งโลกได้เห็น ทะเลไทยสวยๆ ได้เห็นโลกใต้ทะเลสวยๆ เราอยากพาเบกกี้ไปดูฉลามใต้ทะเล
มีไหมมีมี
สวยๆ
plan ไหม
เรามีแผนครับพี่ออฟเลือกมาแล้วว่าฉลามอยู่ที่ไหน แล้วก็จะพาน้องไปดูฉลามให้ได้
ว้าว
ซึ่งเราก็อยากให้แฟนคลับทั้งโลกอ่ะ ได้เห็น เบกกี้ ใกล้ชิด ฉลาม เราก็จะปล่อยพี่เจมส์กับเบกกี้ลงไปด้วย
ก็คือไม่ได้ลงไปในกรงนะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ลงไปเลยลงไป
เบกเบกกี้ลงไปฮะพี่อยู่บนเรือ
เอ๋
มันดูเหมือนว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะ แต่ว่าวันนี้ถ้าเกิดสมัครวันนี้เรามีความพิเศษด้วยใช่ไหมครับพี่บอย
ใช่ ใช่ครับ วันนี้สมัครได้แล้วนะครับ แล้วก็ใครที่สมัครวันนี้เราจะมีคูปองให้สามร้อยบาทนะครับ ถ้าใครอยากซื้อเสื้อนะครับ ตอนนี้เรา
ตัวนี้ตัวนี้อ่ะ
เรามีเสื้อนะครับ
ในแบบเรายืนให้ดูหน่อยฮะในแบบทั้งสองท่านเรียนเชิญยืนให้ดูหน่อยฮะพี่เจมส์ฮะอ่า โชว์หน่อยเอามีสองสีด้วย
มีสองสีครับ แล้วก็ได้ดีไซเนอร์ครับ เป็นสไตลิสต์เป็นเป็นพี่สิทธิ์นะครับพี่สิทธิ์ที่ทำสไตลิสต์ให้โปรเจกต์นี้เรามาช่วยทำนะครับ
แต่ว่าแน่นอนว่าเราพูดถึงน้องๆทั้งสองคนด้วยเราก็มี
ใช่ครับใช่
ส่วนร่วมเยอะเหมือนกันใช่ไหมครับทั้งฟรีนทั้งเบกกี้เลย
ใช่
Product ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ merchandise ต่างๆพูดได้ไหมครับพี่บอสครับถาม
อู้มัน มันพูดได้หรือเปล่านะ ไม่ได้หรอพูดไม่
อ๋อ
น้องๆครับพี่บอส
ได้
แอบ spoil นิดหน่อยได้
จะมีจะมีมี
ใช่ มันอืมมันพูดไม่ได้ค่ะ
อ๋อ
พูดไม่ได้ เออมันจะมีเออ like โมเดลบางอย่างเกิดขึ้นใช่ค่ะ
ยา ที่เออเป็นตัว character
ใช่ ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามเพราะว่ามัน limited มากๆค่ะ
อ่าพูดได้แค่นี้ใช
ค่ะ
นี่หันไปด้านล่างผู้บริหารมองนะอืมไม่ได้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนถ้าเกิดใครอยากรู้ก็ไปสมัครกันได้นะครับ
่
เริ่มต้นแต่วันนี้แล้ว ดับเบิลยู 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 ดอท ยูเรนัส สองสามสองสี่ นั่นเองนะครับ เอาล่ะ แต่ว่าตอนนี้เราจะมีเป็นภาพเบื้องหลังด้วย ที่ไปถ่ายทำมา เพราะฉะนั้นใครอยากจะได้ความ Exclusive แบบนี้นี่เป็นคอนเทนต์แบบเรียกน้ำจิ้ม
ใช่ครับ
เรียกน้ำย่อยกันก่อน แต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากจะเห็นเรื่อยๆจนโปรเจกต์นี้จบเลยก็ไปสมัครนะฮะพูดตรงๆ
ใช่ครับไปครับไปสมัครยูเรนัสสองสามสองสี่เดี๋ยวเราจะมีของอะไรบางอย่างออกมาให้ทุกคนได้เห็นในนั้นนะครับ แล้วก็มันจะมี box set box set หนึ่งที่เราจะเก็บสะสมของตั้งแต่วันที่เริ่มถ่ายทำจนถ่ายทำเสร็จ แล้วก็ส่งให้กับแฟนคลับทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมอยู่ในนั้นนะครับ จะได้ของที่อยู่ในหนังที่น้องสองคนใช้จริง ๆ ที่อยู่ในนั้น
สุดยอด เพราะฉะนั้นรีบเข้ากันไปได้เลยนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราดู วี ดี อาร์ เบื้องหลังตัวนี้กันก่อน